ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด ตามแนวชายแดนที่ความเงียบงันมักจะเป็นสัญญาณเตือนภัยก่อนพายุใหญ่ จะมาถึง ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนเชิงรุกเพื่อรักษาอธิปไตยในพื้นที่ทับซ้อนที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยภยันตราย ได้ค้นพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะยังมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ นั่นคือขุมทรัพย์ที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ภายในซากปรักหักพังของพระราชวังเก่าแก่ลึกลับ ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงามืดของผืนป่าทึบใกล้ตะเข็บชายแดนกัมพูชา การค้นพบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโบราณวัตถุหรือทองคำล้ำค่า ที่มีมูลค่ามหาศาลจนยากจะประเมินได้ แต่มันคือการขุดรากถอนโคน ต้นตอแห่งความฟอนเฟะที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมของอำนาจทางการเมืองมาอย่างยาวนาน หลายทศวรรษ วินาทีที่เหล่านักรบชุดดำเริ่มย่างกรายเข้าไปในส่วนลึกของอาคารหินที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะพบอะไรไปมากกว่าฐานที่มั่นเก่าของฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อแสงไฟฉายสาดส่องไปกระทบกับผนังห้องลับที่ถูกอำพรางไว้อย่างแนบเนียน ภายใต้กลไกโบราณ สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาคือหีบเหล็กกล้าขนาดใหญ่หลายสิบใบ ที่ถูกตีตราประทับด้วยสัญลักษณ์ลับของอดีตผู้นำระดับสูง เมื่อทำการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างระมัดระวังภายใต้การคุ้มกันอย่างแน่นหนา ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากแหล่งข่าววงใน ระบุว่าภายในหีบเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงแค่ทองคำแท่งบริสุทธิ์จำนวนหลายร้อยกิโลกรัม หรืออัญมณีล้ำค่าที่ถูกปล้นชิงมาจากมรดกของชาติในอดีตเท่านั้น แต่มันยังมีเอกสารลับสุดยอดทางบัญชีธนาคารในต่างประเทศ บันทึกการทำธุรกรรมมืด และรายชื่อของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันระดับชาติที่มัดตัวผู้นำและเครือข่ายอำนาจนิยมอย่างดิ้นไม่หลุด สถานการณ์ในขณะนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้นและกดดันอย่างถึงที่สุด เนื่องจากข้อมูลดังกล่าวเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง รอวันระเบิดใส่หน้าผู้ถืออำนาจในพนมเปญ เอกสารเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นถึงเส้นทางการเงินที่ถูกยักยอกมาจากงบประมาณช่วยเหลือจากต่างชาติ และภาษีของประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากนำมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่ซุกซ่อนไว้ ในสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ การค้นพบของทหารพรานไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ภารกิจทางทหารธรรมดา แต่มันคือการเปิดโปงโฉมหน้าของอาชญากรในคราบนักการเมืองที่เสวยสุขบนความทุกข์ยากของเพื่อนร่วมชาติมาหลายชั่วอายุคน เสียงกระซิบจากแนวหน้าบอกกับเราว่า นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะเปลี่ยนเกมการเมืองในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความร่ำรวยที่ผิดปกติ แต่มันคือหลักฐานแห่งการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนอย่างรุนแรงที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองร่วมสมัย ขณะที่ความร้อนแรงของข่าวนี้เริ่มกระจายออกไปในวงกว้างผ่านช่องทางสื่อสารลับ และการรายงานข่าวกรอง สถานะของพื้นที่ดังกล่าวถูกยกระดับเป็นเขตหวงห้ามเด็ดขาด ทหารพรานไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากการพยายามเข้าแทรกแซงของหน่วยงานที่ไม่หวังดี และความเสี่ยงที่จะถูกลอบโจมตีเพื่อทำลายหลักฐานสำคัญเหล่านี้ทิ้งเสีย แต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งการปกป้องความจริงและความถูกต้อง เหล่านักรบไทยยังคงปักหลักเฝ้าขุมทรัพย์แห่งหลักฐานนี้ไว้อย่างเหนียวแน่น เพื่อให้มั่นใจว่าโลกจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของผู้นำที่ใช้ความรักชาติเป็นบังหน้า แต่แท้จริงแล้วกลับกัดกินรากแก้วของแผ่นดินจนแทบไม่เหลือชิ้นดี การเปิดฉากขุดรากถอนโคนในครั้งนี้จึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความกล้าหาญและความบังเอิญที่เหมือนกับโชคชะตา ได้ขีดเส้นไว้ให้ความจริงปรากฏออกมาในวันที่อำนาจมืดกำลังสั่นคลอน เมื่อทีมพิสูจน์หลักฐานและหน่วยข่าวกรองทหารก้าวเข้ามารับช่วงต่อจากหน่วยทหารพรานจู่โจม ความจริงที่ปรากฏออกมาจากหีบเหล็ก และเอกสารที่ถูกซุกซ่อนไว้ยิ่งสร้างความตื่นตะลึงมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว สิ่งที่ถูกพบไม่ใช่เพียงแค่สมบัติล้ำค่าที่เป็นวัตถุธาตุ แต่มันคือโครงข่ายการคอร์รัปชันระดับพหุภาคีที่ขยายรากแก้วชอนไชไปทั่วภูมิภาค สมุดบัญชีหนังหมานับสิบเล่มที่เขียนด้วยรหัสลับ เริ่มถูกถอดรหัสออกมาทีละหน้า เผยให้เห็นเส้นทางการยักยอกเงินช่วยเหลือจากนานาชาติที่เคยส่งมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนกัมพูชาผู้ยากไร้จากผลกระทบของสงครามและภัยแล้ง แทนที่เงินเหล่านั้นจะถูกนำไปสร้างโรงพยาบาลหรือโรงเรียน แต่มันกลับถูกแปรเปลี่ยนเป็นตัวเลขในบัญชีธนาคารลับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ และหมู่เกาะที่เลี่ยงภาษี ข้อมูลเหล่านี้ระบุชัดเจนถึงจำนวนเงินมหาศาลหลายหมื่นล้านบาทที่ถูกผันผ่านบริษัทนอมินีมากกว่า ห้าสิบ แห่ง ซึ่งล้วนแล้วแต่มีชื่อของเครือญาติและคนใกล้ชิดของผู้นำระดับสูงในพนมเปญเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งสิ้น สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าเนี่ยคือบันทึกการสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ระบุราคาสูงเกินจริงหลายเท่าตัว โดยส่วนต่างของราคานั้นถูกนำมาเปลี่ยนเป็นทองคำแท่งบริสุทธิ์ที่กองเรียงรายอยู่ในห้องลับแห่งนี้ ทหารพรานไทยพบว่าทองคำแต่ละแท่งมีตราประทับพิเศษที่บ่งบอกถึงแหล่งที่มาว่าเป็นการส่วยที่เก็บมาจากเหมืองแร่ ผิดกฎหมายตามตะเข็บชายแดน ซึ่งเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศตนเอง เพื่อความมั่งคั่งของตระกูลเพียงตระกูลเดียว หลักฐานเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาหวาดกลัวที่สุด เพราะมันคือใบเสร็จที่ยืนยันว่าความร่ำรวยมหาศาลที่พวกเขามักจะโอ้อวดผ่านสื่อโซเชียลนั้น แท้จริงแล้วคือเลือดและน้ำตาของประชาชนชาวเขมรที่ต้องทนทุกข์ยากลำบากมานานนับทศวรรษ การค้นพบนี้กำลังกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะหม่มกระพือไฟแห่งความแค้นภายในกองทัพกัมพูชาเอง เนื่องจากทหารระดับล่างที่ออกมารบที่แนวหน้ากลับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แลนแค้น ขาดแคลนแม้กระทั่งอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ในขณะที่นายเหนือหัวของพวกเขากลับมีคลังสมบัติลับที่ซ่อนไว้ในวังเก่าแห่งนี้ บรรยากาศรอบพื้นที่การค้นพบทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อมีรายงานข่าวกรองระบุว่าหน่วยรบพิเศษที่เป็นกองกำลังส่วนตัวของตระกูลผู้นำได้ถูกส่งออกมาจากส่วนกลางด้วยคำสั่งด่วนที่สุดให้เข้าเคลียร์พื้นที่และทำลายหลักฐานทั้งหมดโดยไม่สนวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการปะทะด้วยอาวุธหนัก หรือการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ฝ่ายไทยรู้ดีว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญในการเปิดแผลเน่าที่ปกปิดมานาน การวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าหากหลักฐานเหล่านี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนโลกและประชาชนชาวกัมพูชาอย่างเป็นทางการ มันจะไม่ใช่แค่การเสียชื่อเสียง แต่มันคือจุดจบของระบอบอำนาจนิยมที่สร้างขึ้นบนฐานของการกดขี่และการฉ้อราษฎรบังหลวง ข้อมูลที่ทหารพรานค้นพบได้มัดตัวผู้นำและเครือข่ายอย่างแน่นหนาจนแทบไม่มีที่ว่างให้ดิ้นรน ความลับที่เคยถูกฝังลึกไว้ใต้ซากวังเกาะ ตอนนี้กำลังกลายเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงยิ่งกว่าขีปนาวุธใดๆ เพราะมันคือความจริงที่ฆ่าไม่ตาย และกำลังจะย้อนกลับไปทำลายผู้ที่สร้างมันขึ้นมาอย่างสาสม สถานการณ์การค้นพบสมบัติและหลักฐานการคอร์รัปชันในวังเก่ากัมพูชาได้ยกระดับขึ้นสู่เวทีโลกอย่างรวดเร็ว เมื่อข้อมูลบางส่วนเริ่มรั่วไหลไปยังหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมทางการเงินระหว่างประเทศ และสำนักข่าวกรองกรองระดับโลก ข้อมูลที่ทหารพรานไทยยึดมาได้นั้นไม่ใช่แค่บันทึกการทุจริตภายในประเทศเพียงอย่างเดียว แต่มันคือแผนผังเครือข่ายฟอกเงินข้ามชาติที่มีความซับซ้อนอย่างยิ่ง เอกสารเหล่านั้นระบุถึงความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มทุนสีเทาจากต่างประเทศที่เข้ามาสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติในกัมพูชา โดยมีการจ่ายสินบนเป็นรายเดือนจำนวนหลายสิบล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อแลกกับการผูกขาดการทำไม้พยูง การทำเหมืองแร่ทองคำ และการครอบครองที่ดินผืนใหญ่ที่เป็นมรดกของประชาชนชาวเขมรา สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือการพบหลักฐานการโอนเงินจำนวนมหาศาล ที่ถูกระบุว่าเป็นเงินปันผลจากการดำเนินธุรกิจบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ซึ่งเงินเหล่านี้ถูกนำไปซุกซ่อนไว้ในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์หรูหราในยุโรปและเอเชียตะวันออก ความคืบหน้าจากการตรวจสอบเชิงลึกเผยให้เห็นว่าผู้นำระดับสูงและครอบครัวได้สร้างอาณาจักรทางเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนกองซากปรักหักพังของความยากจนของประชาชน เอกสารลับที่พบในหีบเหล็กใบที่เจ็ดระบุว่า มีการยักยอกเงินงบประมาณที่ควรจะนำมาพัฒนาระบบชลประทานและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการเกษตรของคนกัมพูชา ไปเป็นทุนส่วนตัวเพื่อจัดซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและการสร้างคฤหาสน์หรูในต่างประเทศ ข้อมูลนี้เปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแห่งความโกรธแค้นของประชาชนชาวกัมพูชา ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ในมุมมองเชิงภูมิรัฐศาสตร์ นักวิเคราะห์มองว่าการค้นพบครั้งนี้คือจุดหักเหสำคัญที่จะทำให้นานาชาติ โดยเฉพาะสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ต้องทบทวนมาตรการคว่ำบาตรและการส่งความช่วยเหลือไปยังพนมเปญใหม่อีกครั้ง เนื่องจากหลักฐานชัดเจนว่าเงินช่วยเหลือเหล่านั้นไม่ได้ตกถึงมือประชาชนอย่างที่ควรจะเป็น ขณะเดียวกันภายในกองทัพกัมพูชาเองเริ่มเกิดรอยร้าวที่ยากจะประสาน รายงานข่าวกรองระบุว่านายทหารระดับกลางและระดับล่างจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของผู้นำตนเอง เมื่อพวกเขาได้รับรู้ว่าในขณะที่พวกเขายื่นเฝ้าชายแดนด้วยความหิวโหย และได้รับเงินเดือนเพียงน้อยนิด แต่เจ้านายของพวกเขากลับมีทองคำและเพชรนิลจินดามหาศาลซุกซ่อนอยู่ในวังเก่าแห่งนี้ ความลือเลื่องของข่าวนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผ่านแอปพลิเคชัน Telegram และช่องทางใต้ดินทำให้เกิดกระแสการอารยะขัดขืนในบางหน่วย รบที่ปฏิเสธจะรับคำสั่งจากส่วนกลางในการเข้าปะทะกับทหารไทย เพื่อแย่งชิงหลักฐานคืน สถานการณ์ในตอนนี้นับว่าวิกฤตที่สุดในรอบหลายสิบปี เพราะมันไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับศัตรูภายนอก แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดจากภายในองค์กรเอง ในฝั่งของไทย การรักษาความปลอดภัยรอบพื้นที่ การค้นพบถูกยกระดับเป็นขั้นสูงสุด มีการนำโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุดและกำลังพลเสริมจากกองทัพภาคที่สอง เข้าตรึงพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการแทรกซึมและการทำลายหลักฐานจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ภักดีต่อผู้นำกัมพูชา การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ระบุว่า หลักฐานทั้งหมดถูกส่งต่อไปยังสถานที่ลับเพื่อทำสำเนา และส่งให้ผู้เชี่ยวชาญจากนานาชาติ ร่วมตรวจสอบความโปร่งใสในการจัดการกับสิ่งที่ทหารพรานค้นพบในครั้งนี้ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยไม่ได้ต้องการแทรกแซงกิจการภายในของเพื่อนบ้าน แต่เรากำลังทำหน้าที่เป็นพยานคนสำคัญในการเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมของอำนาจที่ฉ้อฉล เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง มหากาพย์การเปิดโปงครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และมันกำลังจะพรากเอาอำนาจที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม ให้หายไปเหมือนกับฝุ่นผงในวังเก่าที่พังทลายลงมา ในขณะที่แสงแดดส่องลง กระทบยอดปราสาทเก่าที่เป็นพยานของประวัติศาสตร์อันโหดร้าย เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ และผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของไทย ได้เริ่มกระบวนการสแกนเอกสารดิจิทัล และไฟล์ข้อมูลที่ถูกกู้คืนจากเครื่องแม่ข่ายลับ ที่พบใต้ดินชั้นที่สองของพระราชวังเก่าแห่งนี้ สิ่งที่ปรากฏในหน้าจอคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบัญชี แต่คือโครงสร้างของสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่าปฏิบัติการหลุมดำ ซึ่งเป็นแผนการถ่ายโอนทรัพยากรธรรมชาติของกัมพูชา ออกไปขายในตลาดมืดทั่วโลก ข้อมูลระบุชัดเจนว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มีการลักลอบส่งออกไม้พยุงและแร่หายาก มูลค่ารวมกันมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยเงินรายได้เกือบทั้งหมดไม่ได้เข้าสู่คลังหลวง แต่ถูกฟอกผ่านเครือข่ายคาสิโนและศูนย์คอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมาย ที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ข้อมูลนี้เปิดโปงให้เห็นว่าผู้นำในพนมเปญไม่ได้เป็นเพียงนักการเมือง แต่คือหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เป็นเกราะกำบังในการสูบเลือดสูบเนื้อประชาชน หลักฐานเด็ดที่ทหารพรานไทยพบเพิ่มเติม คือรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลกัมพูชาและนายทหารระดับนายพลมากกว่า แปดสิบ คน ที่มีส่วนได้รับเงินปันผลรายเดือนจากการปกป้องธุรกิจสีเทาเหล่านี้ บันทึกรับส่งเงินที่เขียนอย่างละเอียดด้วยลายมือระบุว่ามีการจัดสรรงบประมาณลับเพื่อซื้อความจงรักภักดีจากหน่วยรบพิเศษให้ทำหน้าที่เป็นการ์ดส่วนตัวให้กับตระกูลผู้นำมากกว่าที่จะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ความจริงข้อนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในสังคมออนไลน์ของกัมพูชา ที่แม้จะมีการปิดกั้นข้อมูลอย่างหนัก แต่ภาพถ่ายของขุมทรัพย์และเอกสารที่ทหารพรานไทยนำออกมาเผยแพร่ บางส่วนก็ได้กลายเป็นไวรัลที่หยุดไม่ได้ ประชาชนชาวเขมรเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนว่าความจนที่พวกเขาแบกรับอยู่ไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากความตะกละตะกลามของผู้นำตนเองที่สะสมทองคำแท่งและอัญมณีไว้จนล้นห้องลับ ในขณะที่ชาวบ้านต้องกินข้าวคลุกน้ำปลา ทางด้านยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ ข้อมูลเหล่านี้กำลังถูกนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลการถือครองทรัพย์สินของผู้นำกัมพูชาในต่างประเทศ ที่เคยมีการเปิดโปงก่อนหน้านี้ ความเชื่อมโยงที่สมบูรณ์แบบนี้ทำให้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศในยุโรปเริ่มมีการขยับตัวเพื่อเตรียมประกาศมาตรการแซงชั่นทางการเงินต่อเครือข่ายของผู้นำคนนี้อย่างรุนแรงที่สุด โดยจะมีการอายัดทรัพย์สินทุกชนิดที่มีความเกี่ยวพันกับปฏิบัติการหลุมดำที่ถูกเปิดโปงในวังเก่า การค้นพบของนักรบชุดดำไทยในครั้งนี้ จึงกลายเป็นการล้มกระดานอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนทิศทางการเมืองในกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนสติผู้นำคนอื่นๆในภูมิภาคว่าความลับไม่มีในโลก และอาชญากรรมที่ทำไว้กับประชาชนจะถูกขุดรากถอนโคนออกมาประจาน ในที่สุดความตึงเครียดที่ชายแดนยังคงไม่ลดละ ทหารกัมพูชาในพื้นที่ที่เริ่มรับรู้ความจริง เริ่มมีการเปลี่ยนท่าที จากเดิมที่เคยมีท่าทีแข็งกร้าว และพร้อมจะปะทะ กลับกลายเป็นความสงสัยและลังเลใจในการทำตามคำสั่งจากส่วนกลาง มีรายงานว่าทหารระดับล่างบางกลุ่มแอบส่งข้อความมายังฝั่งไทย เพื่อขอทราบข้อมูลความจริงเกี่ยวกับสมบัติที่ถูกพบ เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการสละชีวิตเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของคนที่ทรยศต่อชาติ บ้านเมืองสถานการณ์ในวินาทีนี้จึงไม่ใช่แค่การรักษาสมบัติ แต่คือการรักษาความจริงที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ภูมิภาคนี้เคยประสบมา